แวะเข้าปั้มเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะเนาะ ถึงปั้มน้ำมันแล้ว จ้ะ แต่ว่าอ่า ก็คือว่าล่ะจ้ะคันเฮาเข้าปั้มน้ำมันมาแล้วนี่เฮาสิมานั่งตรงโปงอยู่นี่บ่มีเด็กปั๊มเด้จ้ะบ้านนี้บ่มีเด็กปั๊มจ้ะเฮาต้องช่วยเหลือตัวเอง สิแล่นเข้ามาแล้วมานั่งอั่นนั่งเหงาตรงโปงท่าให้เด็กปั๊มแล่นเข้ามาถามมาเติมเท่าใดครับพี่เติมเท่าใดครับนี่บ่มีเด้อจ้ะเด้อบ้านนี้เฮาต้องช่วยเหลือตัวเองจ้ะเติมน้ำมันเองจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเติมน้ำมันกันเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะเฮาก็ไปเอ่อจ่ายเงินก่อนบัดทีนี้ก็มาจัดการเติมเองเลยจ้ะ อันจ้านี่ก็ตู้ที่เฮามาเอ่อเสียบการ์ดเข้าเนาะจ้าเนาะบ้านนี้ <coughs> ว่ามันเกือบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจ้าที่เขาใส่ตั้งแต่การ์ดเขาสิบ่เติมเงินสดนะจ้าเขาจะบ่สามารถอ่าหย่อนเงินสดเข้าไปได้ส่วนมากก็จะใส่แต่บัตรเครดิตเนาะจ้าอันนี้เฮาก็ช่องนี้ก็คือเฮาหย่อนบัตรเข้าไปจ้าหย่อนบัตรเข้าไปแล้วเฮาก็กดรหัสอ่าแล้วก็เลือกหัวจ่าย กดรหัสแล้วก็เลือกหัวจ่ายเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นั่นก็คือราคาน้ำมันปั๊มราคาน้ำมันจ้ะ แล้วก็ ความแตกต่างของปั้มน้ำมันอยู่ประเทศนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่า คันเฮาปวดเยี่ยวนี่ขับรถเข้ามานี่ว่าสิเข้ามาหาเยี่ยวในปั้มน้ำมันนี่บ่พ้อเด้อจ้าเด้อปั้มน้ำมันบ้านนี้บ่มีห้องน้ำ จ้าบ่มีห้องน้ำจ้า อันนี้สาวไทยก็เติมเรียบร้อยแล้วเนาะ การนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้าพามาเติมน้ำมัน พามาเบิ่งวิธีการอันเติมน้ำมันว่าบ้านนี้เขาบ่มีเด็กปั๊มก็คือคันเฮาเข้าปั้มน้ำมันมาเฮาก็ต้องเอ่อช่วยเหลือตัวเอง หัดเติมเองจ้า มีบัตรกดรหัสบัตรก็เติมเองเนาะจ้าเนาะก็บ่มีอีหยังหลายจังใดก็ฝากคันเพื่อนๆมากก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวไทยในเด้อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ